สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะกลับมาจะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะในช่องรถกระบะมือสองนะคะกับนุชที่ปรึกษางานขายของบริษัทเพชรยนต์นะคะวันนี้เดี๋ยวจะพามาอัปเดตรถกระบะเข้าใหม่ สี่ คันสวยๆเลยนะคะมีตั้งแต่ สี่ ประตู หรือว่าแคปสูงแคปเตี้ยนะคะเข้ามาใหม่ราคาโดนราคาดีมากๆเลย และสี่คันนี้นะคะได้รับดอกเบี้ยสุดพิเศษด้วยนะคะเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ใครมองหากระบะมือสองไว้ใช้งานอยู่นะคะสามารถกดติดตามช่องนี้ไว้ได้เลยนะคะบอกเลยว่ารถสวยคุณภาพเกรด เอ แน่นอนนะคะรายละเอียดเพิ่มเติมมีอะไรน่าใช้งานกันบ้างนะคะสำหรับพี่ๆที่มองหากระบะมือสองนะคะบอกเลยว่าอย่าพลาดในคลิปนี้เลยนะคะเดี๋ยวเรามารับชมในส่วนของรายละเอียดคันแรกกันนะคะสำหรับรุ่นนี้เลยสี่ประตูยกสูงสีขาวหน้าหมูป่ามาแล้วเรียบร้อย คันนี้ได้เป็น Toyota Revo นะคะเป็นตัว Prerunner สองจุดสี่ รุ่น High เลยนะคะเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆนะคะไฟหน้าโปรเจคเตอร์อยู่สภาพที่สมบูรณ์มาพร้อมกระจังด้านหน้านะคะตกแต่งด้วยสีโครเมียมและสีดำหล่อๆแบบนี้เลยคุณภาพสวยมากๆเลยนะคะบอดี้โครงสร้างแต่ละจุดเนี่ยอยู่สภาพที่สมบูรณ์จากโรงงานเลยนะคะสวยเดิมกริปไฟหน้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์มาให้แล้วนะคะไฟ Daytime Running Light มีมาให้สวยๆเลย ตัวเซ็นเซอร์นะคะมีมาให้รอบคันแล้วก็โป่งซุ้มล้อเนี่ยอยู่สภาพเดิมจากโรงงานสวยๆแบบนี้นะคะไม่มีริ้วรอยการโดนชนมาได้แม็กอลลอยสี two-tone มาแล้วนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะแม็กอยู่สภาพเดิมแบบนี้เลยนะคะไม่มีช้ำแม็กขอบสิบแปดโป่งซุ้มล้อนะคะไม่มีการโดนพลิกคว่ำชนหนักมาค่ะอยู่สภาพเดิมกริปแบบนี้เลยบันไดเหยียบขึ้นด้านข้างค่ะก็อยู่สภาพที่สมบูรณ์เดิมโรงงานสีรอบคันนะคะอยู่สภาพเดิมกระจกรอบคันได้เป็น part เดิมด้วยนะคะรอยฝากระโปรงไม่มีรอยบุบไม่มีร่องรอยรักยิ้มค่ะสภาพเดิมกริปแบบนี้ กระจกมองข้างนะคะได้เป็นสีโครเมียมนะคะเป็นระบบพับไฟฟ้ามาให้แล้วนะคะมีไฟเลี้ยวมาในตัวด้วยแล้วก็มือเปิดเป็นสีโครเมียมกระจกรอบคันนะคะได้เป็น part เดิมโตโยต้าเลยนะคะคุณลูกค้าคันนี้เป็นสี่ประตูที่น่าใช้งานมากๆเลยนะคะเพราะว่ารถใหม่กริปเลยนะภายในภายนอกนะมีออปชั่นมาให้แบบครบๆโป่งซุ้มล้อนะคะอยู่สภาพเดิมจากโรงงานนะคะไม่มีร่องรอยการโดนชนหนักมาสติกเกอร์ต่างๆมีตั้งมาให้เห็นจากโรงงานแล้วนะคะไฟท้ายอยู่สภาพเดิมบันไดเหยียบขึ้นด้านหลังตัวรถนะคะก็อยู่สภาพเดิมโรงงานค่ะมีเซ็นเซอร์กะระยะมาให้แล้วด้วยนะคะแล้วก็ในส่วนของรายละเอียดนี้เลยนะคะตัวไฟท้ายด้านหลังนะคะไม่มีร่องรอยนะการโดนชนมาแน่นอนสภาพสวยเดิมเลยโป่งซุ้มล้อก็อยู่สภาพเดิมๆเช่นเดียวกันนะคะใครมองหาอยู่กระบะมือสองอยากแนะนำสี่ประตูคันนี้ไว้อีกหนึ่งรุ่นเลยนะคะเผื่อพี่มองหาอยู่นะคะเป็นรุ่น Prerunner สองจุดสี่ รุ่น High นะคะได้ในส่วนของตัวบอดี้สีขาวมาแล้วปี สองพันยี่สิบ ไมล์ใช้งาน หนึ่งแสนสามพัน กิโลนะคะราคา หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะคันนี้ จัดยอดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทเท่านั้นเลยนะคะสนใจเดี๋ยวเพิ่มเติมโทรเข้ามาได้เลยที่เบอร์โทรด้านล่างแคปทะเบียนมาสอบถามได้เช่นเดียวกัน และคันถัดมาค่ะ คันนี้นะคะได้เป็นกระบะแคปสูงนะคะ คันนี้ก็เพิ่งรับเข้าร้านมาเหมือนกัน Toyota Revo p i o n e r นะคะ ตัว Smart Cab สองจุดสี่ Entry ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะคะ กับไมล์ใช้งาน หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลราคาอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเลยคุณลูกค้า ได้เป็นตัวกระบะแคปสูงนะคะ คันนี้หน้าหล่อเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้ก็ได้ในส่วนของตัวกระจังหน้าสีเทาดำนะคะ แล้วก็สีดำอยู่สภาพเดิมๆแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ในส่วนของรายละเอียดไฟหน้าค่ะ เป็นไฟ multi-reflector นะคะสำหรับรุ่นเริ่มต้นก็จะได้เป็นไฟ multi มาแล้วเรียบร้อยเหลี่ยมสันรอบคัน body ต่างๆ คันนี้ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักมานะคะ อยู่สภาพเดิมจากโรงงาน รอยฝากระโปรงไม่มีรอยบุบไม่มีร่องรอยรักยิ้มนะคะ อยู่สภาพสวยเนียนกริบโป่งซุ้มล้อค่ะ ก็อยู่สภาพเดิมเช่นเดียวกันนะคะ ไม่มีการโดนชนมาแน่นอนนะคะ และในส่วนของรายละเอียดค่ะนี่เลยนะคะ โป่งซุ้มล้อนะคะเมคอาร์คตัวน็อตแต่ละจุดนะอยู่สภาพเดิม แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดนี้เลยนะคะ ตัวแม็กได้เป็นแม็กสีดำสภาพสวยแบบนี้มาให้แล้วเรียบร้อยนะดอกยางคันนี้นะคะบอกเลยว่ายางเนี่ยยังมีการใช้งานได้ยาวๆอยู่นะยางตึงเดิมโรงงานเลยนะคะ สภาพสวยนะคะ แล้วก็โป่งซุ้มล้อเนี่ยอยู่สภาพเดิมเลย บันไดเหยียบขึ้นด้านข้างค่ะ ก็อยู่สภาพที่สมบูรณ์เช่นเดียวกันนะคะ กระจกมองข้างหรือว่ากระจกรอบคันเนี่ยเดิมโรงงานแน่นอน รอยฝากระโปรงหรือว่าในส่วนของรายละเอียด body ต่างๆเนี่ยไม่มีรอยบุบนะคะ ไม่มีร่องรอยรักยิ้มอยู่สภาพเดิมโรงงานนะคะ สวยเลย แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดตัวกระจกมองข้างค่ะ ได้เป็นสีโครเมียมมาพร้อมระบบพับไฟฟ้านะคะ มีไฟเลี้ยวมาให้แล้วเรียบร้อย มือเปิดค่ะเป็นสีโครเมียมกระจกรอบคันนะคะ part เดิม body เดิมโรงงาน คันนี้ rate ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพันแปดร้อย นะคะ เป็นกระบะแคปสูงนะคะ สวยเดิมเลยนะคะ โป่งซุ้มล้อ ไม่มีการโดนชนมาแน่นอนค่ะ อยู่สภาพเดิม โป่งซุ้มล้อเดิมๆ body โครงสร้างต่างๆนะคะ อยู่สภาพเดิมเลย รายได้คันนี้นะคะ ขอที่ สองหมื่น ขึ้นไปนะคะ สามารถเป็นเจ้าของคนเดียวจบเลย ไม่ว่าจะเป็นพนักงานบริษัทนะคะ หรือว่ารับเหมาอาชีพอิสระ แต่มีใบแสดงรายได้ที่มาชัดเจนนะคะ เราก็สามารถดันให้ได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญ ถ้าเกิดลูกค้ามีประวัติเครดิตดีนะคะ สามารถได้ดอกเบี้ยพิเศษ แล้วก็ฟรีดาวน์ได้สบายมากๆเลยนะคะนี่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหนก็แล้วแต่นะคะ ขอแค่ลูกค้ามีเครดิตนะคะ เกินปีนะ จัดฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ นี่เลยไฟทงไฟท้ายอยู่สภาพเดิมนะคะบันไดเหยียบขึ้นด้านข้างหรือว่าด้านหลังตัวรถ ก็อยู่สภาพเดิมเช่นเดียวกันค่ะพี่ๆขาตัวรถเนี่ยสวยกริบแน่นอนนะคะโป่งซุ้มล้อเดิมเลยบันไดเหยียบขึ้นด้านข้างอยู่สภาพเดิมๆแบบนี้กระจกรอบคัน part เดิมแล้วเรียบร้อยมือเปิดโครเมียมหล่อโป่งซุ้มล้อสภาพสวยนะคะ แล้วก็ไฟหน้าเนี่ยอยู่สภาพเดิมแบบนี้ด้วยนะคะ สนใจรายละเอียดนะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทรด้านล่างค่ะคุณพี่คันนี้น่าใช้งานอีกหนึ่งคัน ผ่อน เก้าพันแปดร้อย บาทได้ได้อยู่ที่ สองหมื่น ขึ้นไปนะคะ สามารถออกคนเดียวได้เลยนะคะ ไม่ต้องกู้ร่วมนะคะ หรือว่าค้ำประกันใดๆทั้งสิ้นเลย และคันถัดมาเลยคุณพี่ขาสี่กระบะเอ่อสี่ประตูนะคะ เป็นตัวกระบะสี่ประตู ตัวเตี้ยนะคะ มีมาให้แล้วนะคะ หลายๆคนเนี่ยถามหากันเยอะมาก รุ่นนี้ Toyota Revo นะคะเป็นตัว สองจุดสี่ Mid Z Edition นะคะเป็นรุ่นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไมล์ใช้งานอยู่ที่ แปดหมื่น กิโลเท่านั้นเลย ราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้เป็น สี่ ประตูเตี้ยนะคะ มาพร้อม Carryboy ติดตั้งมาให้แล้วจากโรงงาน คันนี้เป็นรถหน่วยงานด้วยนะคะ ประวัติศูนย์มาเลยนะ ไมล์แท้โรงงาน แปดหมื่นหกพัน นะคะ ได้รถปี ยี่สิบเอ็ด ด้วย ด้านหน้าตัวรถนะคะ ได้โฉมหน้าหล่อมาหล่อๆแบบนี้นะคะ ไฟหน้า multi-reflector นะคะ โคมไฟเนี่ยใสกิ๊งสภาพเดิม แล้วก็กระจังด้านหน้าโครเมียมอยู่สภาพเดิมเช่นเดียวกันนะคะ ไม่มีริ้วรอยช้ำเลยนะ รอยต่อแต่ละจุดนะคะ ก็อยู่สภาพเดิมๆโรงงานนะคะ ไม่มีริ้วรอยพลิกคว่ำมาแน่นอน ในส่วนของรายละเอียดฝากระโปรงคันนี้นะคะ ก็อยู่สภาพเดิมจากโรงงาน ไม่มีรอยบุบ ไม่มีร่องรอยรักยิ้มนะคะ สภาพเนียนกริบเลยนะคะ โป่งซุ้มล้อแต่ละแต่ละตัวเนี่ย เดิมโรงงาน และในส่วนของรายละเอียดตัวกระจกมองข้าง หรือว่ากระจกรอบคันได้เป็น part เดิมแล้วนะคะ เป็นระบบพับไฟฟ้ามาให้นะ มีไฟเลี้ยวมาให้ด้วย มีมือเปิดเป็นสีโครเมียมสีประตูสวยๆนะคะ แล้วก็มี Carryboy ด้านหลังมาให้ด้วยนะคะ อยู่สภาพสมบูรณ์เลยนะ ใครมองหาอยู่นะ จัดได้จัดเลยคันนี้นะคะ บันไดเหยียบขึ้นด้านหลังตัวรถอยู่สภาพเดิมนะคะ แล้วก็ตัวสปอยเลอร์หลังนะคะ หรือในส่วนของรายละเอียดนี้เลย สปอยเลอร์มีมาให้นะคะ Carryboy ติดตั้งมาให้แล้วจากโรงงาน เป็นรถหน่วยงานด้วยนะคะ คันนี้ Carryboy ด้านหลังถ้าไม่ต้องการเราถอดให้ได้นะคะ แต่ว่าแนะนำมีไว้เพราะว่าอะไรใช้ใช้งานได้สบายมากเลยนะ ขนข้าวขนของต่างๆนะคะ สัมภาระเนี่ยสะดวกสบายแน่นอนนะคะ สวยเดิมแบบนี้นี่นะคะ โป่งซุ้มล้อไม่มีพลิกคว่ำมา อยากดูรายละเอียดภายในเพิ่มเติมนะคะ สี่คันนี้สามารถโทรเข้ามาได้เลยเนาะ วันนี้มาอัปเดตให้ดูคร่าวๆนะคะ รถสวยแน่นอนนะคะ ไฟหน้าสภาพสวยการันตีโครงสร้างมาให้ค่ะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักมาแน่นอนนะคะ การันตีให้เลย สวยเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะคะ สนใจรายละเอียดคันไหนก็ inbox เข้ามาได้นะคะ และถัดมาคันสุดท้ายเลยคุณลูกค้าค่ะคันนี้นะคะคันสุดท้ายของเราวันนี้ก็ได้เป็นสีเทาดำเลย Revo นะคะเป็นตัว Smart Cab สองจุดสี่ Entry Z Edition เช่นเดียวกัน คันนี้ได้ปีใหม่เลย ปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ เป็นแคปเตี้ย ปี ยี่สิบสี่ ไมล์แค่หลักหมื่นเท่านั้นนะคะ ปี สองพันยี่สิบสี่ คันนี้ ไมล์ เจ็ดพันหกร้อย นะคะ คุณพี่ไมล์แท้โรงงานเลย ราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ไมล์หลักหมื่นเออไมล์หลักพันนะคะ ได้ไมล์แค่ เจ็ดพัน โลเท่านั้นนะคะ กับแคปเตี้ยหล่อๆแบบนี้ สีเทาดำนะคะ ด้านหน้าตัวรถได้โฉมหน้าหล่อมาเช่นเดียวกันนะคะ กระจังหน้าโครเมียมอยู่สภาพเดิม รอยฝากระโปรงไม่มีรอยบุบ ไม่มีร่องรอยรักยิ้มเลย สภาพสวยไฟหน้า multi-reflector โคมไฟใสกิ้ง สภาพสวยเดิมกระจกรอบคันได้ part เดิมแล้วเรียบร้อย กระจกมองข้างคันนี้นะคะ ได้ในส่วนของสีเดียวกับตัวรถเลยเป็นระบบพับไฟฟ้ามาให้แล้วนะคะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวในตัวด้วย กระจกรอบคันนะคะ ได้เป็น part เดิมด้วยนะคะ สภาพสวยเนียนกริบแบบนี้เลยนะคะ รายละเอียดตัวรถบอกกันเลยว่าสวยทุกคันแน่นอนนะคะ ด้านหลังตัวรถไม่มีการโดนชนหลังมาแน่นอนนะคะ ฝาท้ายด้านหลังอยู่สภาพเดิมไฟทงไฟท้ายอยู่สภาพเดิมๆจากโรงงานด้วยนะคะ ไม่มีช้ำเลยนะ ถือว่าอีกหนึ่งคันที่อยากแนะนำใครมองหากระบะแคปเตี้ยนะคะ ปีใหม่นะคะ คันนี้ได้ปี ยี่สิบสี่ ไมล์ เจ็ดพัน โล ราคา สี่แส เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น บอดี้โครงสร้างเดิมโรงงานรอบคันนะคะรับประกันมาให้และไม่มีพลิกคว่ำ ชนหนักจมน้ำกอใหม่มาแน่นอน ท่านไหนมองหาอยู่นะคะ กระบะมือสองไว้ใช้งานอยู่นะคะว่าจะเป็นสี่ประตู หรือว่าแคปเตี้ยสี่ประตูตัวเตี้ยนะคะ มีให้เลือกหมดเลยนะสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมคันไหนนะคะ สามารถโทรเข้ามาได้เลยที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง นะคะ สี่ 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 เจ็ด เก้า แปด สอง นุชเพชรยนต์นะคะ ยินดีให้คำปรึกษาทุกเคส พี่ท่านไหนมองหาอยู่นะคะ สามารถโทรเข้ามาได้เลยสำหรับวันนี้นะคะฝากพี่กดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามให้ช่องด้วยเนาะเผื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิวรถกระบะมือสองหรือว่ารถครอบครัวมือสองเข้าใหม่ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ